และสำหรับในสัปดาห์หน้านะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ค่ะ กับกิจกรรมภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีค่ะ คือครม.สัญจรครั้งแรกของปีนะคะ วันที่ 17-18 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ กับการประชุมครม.สัญจรครั้งแรกของปีที่จังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งลงพื้นที่รับฟังปัญหาแล้วก็นำเสนอในวันประชุมครม.นั่นเองค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีเตรียมเดินทางลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลาระหว่างวันจันทร์อังคารนะคะก็คือวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์นี้นะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีเองค่ะจะเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งแรกของปีใหม่นี้ค่ะทั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็มีการมอบหมายให้ รัฐมนตรีกระทรวงนะคะลงพื้นที่ตรวจราชการรับฟังปัญหาเพื่อผลักดันนโยบายของรัฐบาลในพื้นต่างๆของภาคใต้ทั้งเรื่องของการพัฒนาการเกษตรสู่เกษตรสมัยใหม่การเกษตรมูลค่าสูงด้านพืชประมงปศุสัตว์สมุนไพรแล้วก็ไม้เศรษฐกิจค่ะและรวมทั้งการท่องเที่ยวและท่องเที่ยวชุมชนสู่การท่องเที่ยวมูลค่าสูงอย่างยั่งยืนการพัฒนาอุตสาหกรรมเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวการค้าการลงทุนและการค้าชายแดนเพื่อเป็นการยกระดับเศรษฐกิจของกลุ่มจังหวัดรวมทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการขนส่งโลจิสติกส์เครือข่ายสื่อสารและพลังงานเพื่อเป็นฐานการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของกลุ่มจังหวัดภาคใต้และเพื่อเป็นการพัฒนาสังคมสู่สังคมเป็นสุขและสิ่งแวดล้อมยั่งยืน พร้อมทั้งติดตามฟื้นฟูนะคะปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ที่ผ่านมาอีกด้วยค่ะและประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมการลงพื้นที่ครม.สัญจรครั้งนี้นะคะผ่านทางสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ทั้งวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรวมไปถึงแพลตฟอร์มออนไลน์ของหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางได้เลยค่ะ